รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีทีเต็มที่เต็มพลัง
อย่างเดินนี่ยาก
ค่ะ
และถ้าอย่างหกล้มล่ะครับ
หมื่น
โอ้หกล้มไม่หมื่น
หกล้มหมื่น
เออถ้าตีลังกาคงเป็นแสนแล้วครับ
คนละเรื่อง
สามภาคสามภาษา
เป็นอีสานเหรอฮะ
แมนค่ะ
จิ้งจกนี่เขาเรียกอะไร
ขี้เกียจ
จิ้งและกิ้งก่า
ขี้กระปอม
อ่าไหนเราพูดคำนี้ดิจิ้งจกเกาะขอบหน้าต่าง กระโดดไปเตะก้านคอกิ้งก่าตกลงไปในน้ำคำกระจาย
ผู้จัดการยาวจำไม่ได้แต่คำแรก
อาจารย์ครับ
ครับ ขี้เกียจ
ขี้เกียจหนู
จิ้งจก
งง ให้พูดสามคำพอ
เนี่ยมันไม่ค่อยได้ปูตลกนาน
เอาอย่างนี้คนสามภาคสามภาคสามภาษานะครับ
แต่วงมันยุบอะค่ะมันก็ไม่ค่อยมีงาน
พูด
เดี๋ยวผมจะพูดภาคกลาง
ครับผม
อ่า
ผู้จัดการด้วยนะครับ
ได้
สี่ภาคสี่ภาษานะครับให้พูดคำว่า คังคกจิ้งจกจิ้งเหลน
ได้เลย
นะครับเอ่ยภาคไหนมาภาคนั้นออกมาพูดตรงกลางเลยนะครับ
แข่งกันนะใครชนะเกมนี้ได้ทำงาน
ค่ะ
คังคกจิ้งจกจิ้งเหลนนะครับ
ได้
ภาคกลาง
คังคกจิ้งจกจิ้งเหลน
ขี่ข้างค่ะ
ยัง ยังไม่ได้เรียกอีสานโอ้ย
รีบกลัวไม่ทันรถทัวร์ ภาคกลาง
คังคกจิ้งจกจิ้งเหลน
อีสาน
ขี่ข้างค่ะขี่เกียมขี่โก
เหนือ
คังคกเจ้าจิ้งจกเจ้าจิ้งเหลนเจ้า
ภาคกลาง
คังคกจิ้งจกจิ้งเหลน
เหนือ
คังคกเจ้าจิ้งจกจิ้งเหลนเจ้า
อีสาน
ขี่ข้างค่ะขี่เกียมขี่โก
อีสาน
ขี่ข้างค่ะขี่เกียมขี่โก
เหนือ
คังคกเจ้าจิ้งจกเจ้าจิ้งเหลนเจ้า
ใต้
คกจกเลน เมื่อกี้หนูตื่นเต้นมากนะหนูวิ่งกระโดดเกือบเลยเลยอะ
ข้ามไปฝั่งนู้นเลยเขาชนะยังอยู่ได้
ชนะยังอยู่ได้ครับเป็นพนักงานประจำเลยครับ
ดีมากเลยดีมากคกจกเล่น เก่งมากเลยเอ้าคุณนายสวัสดีครับ
คกจกเล่น
เฮ้ ไม่เกี่ยวเลิกไปแล้วเฮ้ยดูแลคุณนาย
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ออโต้แบกศูนย์บริการรถยนต์อันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นยินดีต้อนรับนะคะ
ตั้งใจมาวันนี้ก็มาที่นี่แหละค่ะเพราะสุดยอดอยู่แล้วจะเอารถมาเปลี่ยนโช้คกับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องค่ะขอน้ำมันเครื่องกับโช้คมาเลยเดี๋ยวรถจอดไว้ค่ะ
ต้องจอดไว้ทั้งรถทั้งโช้คทั้งน้ำมันเครื่องเลยครับ
อ๋อทำให้หน่อย
ครับเดี๋ยวเราทำให้ครับก็ใช้เวลาในการซ่อมบำรุงเนี่ยประมาณสองครับ
ค่ะ อุ้ยสองชั่วโมง
สองปีครับ
เฮ้ย
หมายถึงว่าเราจะดูแลบริการอย่างดีสองปีครับ
อ๋อต่อเนื่อง
แต่ทำจริงๆสองชั่วโมงครับ
ค่ะแล้วช่วงนี้มีโปรอะไรพิเศษบ้างไหมคะ
ช่วงนี้นะครับเดือนมีนาคมนี่นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับก็คือ
ค่ะ โอ้ยดีจัง
ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ทั้งร้านเลยนะครับถ้ามียอดสั่งซื้อตั้งแต่
อ๋อค่ะ
ห้าพัน บาทขึ้นไปครับ
อุ้ยดีค่ะ ตื่นเต้น
คุณนายขา
ฮะ
จะบอกให้นะคะว่าตอนนี้นะคะซื้อยางคึมโฮค่ะซื้อสามแถมหนึ่งไปเลยค่ะคุณนายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องในราคาพิเศษทูแนปชุดทำความสะอาดลดสูงสุด
คุณ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะคุณนาย
อุ้ยดีจัง
ครับผมและสิทธิพิเศษนะครับสำหรับสมาชิก พี ที Max Card Plus นะครับเมื่อซื้อ Accessory อุปกรณ์ตกแต่งประดับยนต์เนี่ยลดสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและเช็คซ่อมบำรุงอะไหล่ตามระยะเนี่ยลดสูงสุด
อุ้ย
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้เยอะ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 
ครับผม
งั้นทำเลยทำเลย
ทำเลยได้ครับ
นะคะ แล้วก็ระหว่างรอสองชั่วโมงเนี่ยฉันจะมีกิจกรรมอะไรทำให้มันเพลินๆได้ไหมคะเนี่ย
อุ้ยเยอะแยะเลยค่ะคุณนายขาผู้จัดการขามาโชว์ตลกให้แขกหน่อยค่ะ
ครับ
นี่
โอ้โห
เอ้ย
นี่
ผู้จัดการ
โอ้โหตัวนี้ตัวนี้สุดยอด
อะไรตลกอะไร
ตลกมากเลยค่ะผู้จัดการ
โชว์ตลกอะไรตลกอะไร
ฮะ ทางโน้นค่ะโชว์ให้ลูกค้าดูค่ะ
ฮะ บ้าบอ
เฮ้ยตลกอะตลกตลกอะ
เดินแบบชาลี
อ๋อ
วันนี้จะไม่โชว์ตลกครับ
อ้าว
แต่วันนี้จะโชว์มายากล เคยดูมายากลทางช่องเวิร์คพอยต์ไหมครับ
โอ้ยเนี่ยชอบเลยค่ะทางช่องเวิร์คพอยต์ค่ะ
วันนี้ผมจะเอามายากลมาโชว์ที่ศูนย์ออโต้แบค
โอ้ยพอดีเลยฉันเป็นคนชอบกลค่ะ
เป็นคนชอบกล
จ้า
แบบไหนฮะ
ก็ชอบชอบกลนี้แหละค่ะ
ชอบมายากล
ใช่ค่ะ
ดีเลยครับถือว่าเป็นการคืนกำไรให้กับท่าน
อุ้ยชอบชอบชอบ
คิดซะว่ามายากล ใครทำให้คุณนายนิ่งทีวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาจานเบรกเบรกไว้ก่อนไหมฮะ
มันมันตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
คิดซะว่าเป็นของสมน้ำหน้าคุณ
เฮ้ย
เฮ้ยสมนาคุณ
สมนาคุณ
สมนาคุณกับมายากลคณะนี้เลยครับเดี๋ยวบอกน้องสองคนนะ
ค่ะ
จ๋า
ลำไยกับลิ้นจี่ด้วย
ค่ะ
ช่วยเป็นลิซ่า
เริ่มทำงานได้ค่ะ
ให้กับมายากลด้วย
ได้ค่ะ
สมมุติเขาเรียกว่าลิซ่า ทำ
ลิซ่า
เอ้ย
เซ็กซี่แบบนี้เลย
ได้ค่ะ
ลิซ่า
ลิซ่า
และช่วงนี้ไปพบกับสีใส ไหระเบิด
มายากลเหรอคะ
มายากล เว้ย
เชิญทำงานลูกทำงาน
เฮ้
ทำงานเต็มที่ค่ะลูกอ่ะอ่ะอ่ะไปไปไปค่ะ
หา
เต็มที่ค่ะลูกเต็มที่ค่ะลูก ให้ผู้จัดการเขาเห็นไปทางนู้นแล้วค่ะไปทางนู้นแล้วค่ะมาไปทางนู้นแล้วค่ะ
หา
ทางนี้แล้วค่ะทางนี้แล้วค่ะ
ยะ
หา
อ๋อเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ค่ะเอางี้ค่ะ อะไร
โดยที่ตัวแรกตัวแรก ชอบตัวแรก
สุดมากสุดมาก สุดมาก
ผลิตภัณฑ์สมายสมายเติมความสุขทุกครอบครัว
เอางี้ได้ไหมคะ
ยังไงครับ
ไอ้คนนี่ไม่เอาเอาแค่เอาสองตัวเนี่ยค่ะ
คุณจับไปเลยครับ
ไม่ได้ครับ
ลิซ่า
คุณผู้จัดการผมเตรียมตัวมาดีแล้วครับ
อ่าฮะ
อ้าว งั้นงั้นเอาคน
ครับ
แต่ไม่เอาคนนี้
แสดงว่าจะไม่เอาผมว่างั้นเถอะ
ว่างั้น
ไม่ได้ครับผมหน้าด้านครับ
โอ้นี่จะเล่นให้ได้ว่างั้นเถอะ
มาชมชุดแรกครับ
ชุดแรกครับ
แลกกับชุดไหน
ไม่ใช่แลกเสื้อผ้าครับ
อ๋อเหรอคะ
โชว์แรกเขาเรียกโชว์แรก
นิยกลโชว์แรกครับ
แรกอืม
ดูครับ
นี่ชุดอะไรเนี่ย
และนี่คือโชว์แรกของมายากลสีใสไหระเบิด
เอาเลยไหมคะ
ดีฮะเป็นลีลาการกอด นะครับ
อะไรอะไร
ชุดนี้ดูที่หมวกนะครับ ในหมวกไม่มีอะไรนะฮะ แล้วเอาผ้าสีมาควงควงควง
แล้วใส่
ใส่ไปในหมวกนะฮะจะเกิดอะไรขึ้นครับ แล้วก็ใส่ลงไป
ใส่อะไร
ใส่ลงไปดึงออกมาเป็นลูกปิงปอง
โอ้
และนี่คือขวดน้ำธรรมดา
อันนี้ขวดขวดขวด
นะครับที่ ญาติของเขาได้
ถือไว้ถือไว้ถือไว้
กรวดน้ำไปให้แล้วทิ้งไว้แต่ขวด
อ๋อ ขวดน้ำหมดแล้ว
กินน้ำหมดแล้วทิ้งไว้แต่ขวด ดูลูกปิงปอง
อ่า
อะสองตาดู
ต้องอ่าอ่า
ไม่ต้องพากโอเค
อ่าโอเค
เดี๋ยวมันจะเงียบนะ
อ่าเอาภาคได้อ่า
โอเคนิดหน่อยได้นะฮะนี่คือลูกปิงปองนะครับ โชว์อย่างเดียวไม่ต้องเต้นได้ไหมเดี๋ยวเต้นเดี๋ยวน้องลิ้นจี่กับน้องลำไยจะเต้น
โอ้โห
ลูกปิงปองนะฮะถ้าจะไปใส่ในขวดทำไงครับ
ก็ก็ก็เปิดฝา
ฝาเล็กขนาดนี้เข้าได้ไง
เราจะทำไงอะคะ
แต่เขาเข้าข้างก็ไม่ได้ไม่ได้ฮะปิดหมด
ไม่ได้ โอ้นี่แม่เข้าข้างไม่ได้
เอาอย่างนี้แล้วกันเขาจะเอาลูกปิงปองตบเข้าไปในก้นขวด
ได้เหรอคะ
มันจะเข้าได้หรือไม่ฮะ
เฮ้ย
ไป
โอ้
ปรบมือครับ
ย
และนี่คือความสามารถนะฮะใส่ไปแล้วเอาออกไม่ได้เอาไปตั้งโชว์
เออ
ที่บ้านได้นะครับชมชุดต่อไปนะครับ
ชุดต่อไป
ชุดต่อไปครับ
และชุดนี้เป็นผ้าธรรมดานะครับ
คุณคะคุณคะ
เก็บไปเลยดิ
แม่เอาไปเก็บเอาไปโชว์ทำไม
เก็บ
อันนี้อันนี้จะทำอะไรคะทำอะไรคะ
เขาจะเอาผ้าดิบมาห่อตัวเขา
เป็นการ เปลี่ยนหน้า
ฮะ
เปลี่ยนหน้า
เปลี่ยนหน้า
ชุดนี้เป็นชุดเปลี่ยนหน้าครับ
เอ๊ะนี่ เปลี่ยนหน้า
เปลี่ยนหน้า
นี่ชุดชุดเต็งเลยปะเนี่ย
ชุดเก่งครับเปลี่ยนหน้าครับ
ใครที่จะไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีตอนนี้ไม่ต้องแล้วเอาผ้าผืนนี้ไปใช้ นับหนึ่งสองสามเปิดผ้ามาหน้าเปลี่ยนทันที
โอ้
อยากจะได้หน้าของใครหน้าคล้ายใครบอกได้เลย
เหรอ
ได้เลยครับ
เปลี่ยนได้เลย
เปลี่ยนหน้าครับชุดนี้
โอ
ดูฮะ
้
หน้าแรกดูก่อนเลยครับ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเปลี่ยนได้จริงเหรอ
นับหนึ่ง
อย่างนะครับนับหนึ่งถึงสาม
ครับ
นับหนึ่ง
ค่ะ
นับสอง นับสามผ้าครับ
เฮ้ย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 
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
โอ้ยโอ้ยเป็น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 โอ้ยไม่เอาหน้าดีกว่าค่ะทำไงได้คะ
หน้าแบบนี้เสือเสืองไม่เอา
ไม่เอาหน้าเลย
ชุดต่อไปเป็นชุดไม่มีหน้า เอาผ้ามา
ทำไม ทำไมต้องเปลี่ยนผ้าล่ะคะเฮ้ย โอ้โห โอ้ยตายแล้วไม่มีหน้า
หน้าหายไปแล้วค่ะ
ไม่มีหน้าเลยโอ้ยไหนไหนลองหันหลังมาสิ โอ้ยหากินง่ายจริงๆไอ้บ้า
อะไรของคุณอันนี้มันเป็นแค่น้ำจิ้ม
อ๋ออ๋ออ๋อ เป็นไรเป็นไรเป็นไรคะ ใครใครยิงตุ๊กตาล้มครับ เฮ้ย
เดี๋ยวก็ไปเหยียบเองอ่ะก็บอกว่าแก
ดึงดึงทำ แม่
ไอ้ไอ้
ผมจะบอกให้คุณฟัง
ไอ้ ไอ้มีหน้าไม่มีหน้าไม่เอาละ
อันนี้มันเป็นแค่น้ำจิ้มผู้จัดการครับ
น้ำจิ้มหรือน้ำเหลือง
ผมน้ำเหลือง
ชอบชอบ
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มผลิตจากปลาทะเลสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
ชุดนี้เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์
อืม
มาก๊อปปี้ผมไป
อืม
จนมีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ทุกวันนี้
มะม่วงหรือน้ำจิ้ม
น้ำเหลือง
อะไรก็ได้หมดเลย
เหนื่อยเหนื่อย
ท่านผู้ชมครับ ชุดนี้เป็นชุด น้ำเหลือง
ยังไม่ได้ถาม
ยัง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  เฮ้ยชอบว่ะ
เป็นชุดสลับร่าง
เออ
สร้างรักครับ
อุ้ย
อุ้ยสลับละ
สลับร่างหมายถึงอะไรครับ
หมายถึงว่าจะสลับร่างผู้หญิงสองคนนี้ ให้หายไปคุ้ม มา สมาลกามา
เหยียบไว้หนูเล็กเหยียบผ้าไว้
เขาพูดอะไรคะ
สลากมา
ฮะ
อะไร
สลากมา
อะไร
เสร็จแล้วก็มา
คุณนับสิ
อะไรอะไรเขาทำอะไรขอส่วนบุญเหรอคะ
นับ
นับหนึ่งนับสอง นับสาม
เฮ้ย เฮ้ย นี่
และนี่คือ ลิซบ้า
ทำไมตกใจอะไรครับคุณนาย
ลิซ่าไปไหนวะ
สลับร่างสร้างรักครับ
สลับร่างหรือสลับไอ้สภาพเขาเนี่ย
สลับสภาพยังไงนี่ลิ้นจี่กับลำไย
คุณคือลำไยจริงหรือเปล่า ลำไยตัวจริงเหรอและนี่ก็คือลิ้นจี่สองคนเมื่อกี้ที่สลับร่างกันมาเป็นไปไม่ได้หรอก
อันนี้ตัวจริงครับ
ลำไยต้องมีเพลงร้องไหนร้องดิลำไย
พี่คอยนวลโคจะจวนนับนาย จะต้องเป็นใจจะมีจะมาให้กอบใหม่ไม่มา
เป็นไงผู้จัดการลำไยล้วนๆไม่มีน้อยหน่าปนเลย
ลำไยใช่แต่ลิ้นจี่เรามีเพลงร้องไหม
คนไม่ชอบ ทำไรก็ไม่ใช่ มันน่าจะใช่นะ
อยากรู้ใช่ไหม ฉันชื่อลิ้นจี
อะไร
เป็นไปได้
เพลงอะไรมาหมกปนมั่วไปหมดเลย
อะไรคุณไม่เคยฟังอะไรสิคุณผู้จัดการ
เพลงผมเคยฟังตอนรอกอแล้วมันไม่มีลิ้นจี่สักคำเลย
อัลบั้มใหม่เขาคุณไม่เคยฟังคุณมัวแต่ไลฟ์สดอยู่
ตกลงสลับร่างกันเหรอเมื่อกี้ยืนอยู่กี่คน
สอง
แล้วออกมากี่คน
สาม
ถ้าเป็นลิ้นจี่ลำไยจริงแล้วก็ขอดูสเต็ปหน่อยคนแรกเลยลิ้นจี่
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะถูกอะไรก็ไม่เข้าตา
โยนให้ลำไย
ไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา
โอ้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 โยนไปโยนให้พ่อโยนพ่อตีไป เฮ้ยเอา
เธอบอกว่าไม่
โยน
ว่าเราเล่นมุกตลาด
โยนโยน
จีบเธอมาสักพักก็ยังไม่เห็นจะสนใจเธอบอกว่าคำมันได้ยินแล้วมันจะปวดเอาไงกันดีละครับทำไมล่ะครับ ไม่รู้จะทำไงต่อให้เราไม่รู้ไม่หลอก ไม่หากับพวกเธอทำเป็นมิสฮอลไลน์ก็ไม่เคยอ่านคนไทยเธอลำคาญสภาพหน้าตายังฉันเธอไม่หันมามอง
ทำไมอ่ะกินแล้ว
เขาหิว
หิว
เขาหิวครับ
สองคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด็กมันยั่วและรวมตัวไปหน่อยพี่ซับดำพลอยถึงข้าวบะตองเตรียมตัวผมหมวดครับจับผมก็ไม่กลัวที่ผมทำ
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
งั้นเดี๋ยวนั่งรออยู่ตรงนี้นะคะ
ได้ค่ะคนดี
อย่าไปนานนะคะ
ไปไม่นานหรอกค่ะ
นี่เธอน่าจะน่าจะไปโรงแรมก่อนแล้วค่อยมานี่นะ
เดี๋ยว
เขาแค่ผู้สาวขาหลอกบ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันมันเพียน